เอามาแล้วครับผม ส้มตำฟ้าปิ้นมาอีกแล้ว ตำแซ่บตำนัว เมื่อนี่เมื่อนี่สั่งยังไงเมื่อเนี่ย
โอ้
ฮะ
สั่งสั่งธรรมดานะสั่งตำ
สั่งธรรมดาเตี่ย
แล้วก็ทะเลตำปลาทะเล แล้วก็ตำ
อันนี้อันนี้ลูกอันนี้ลูกค้าหรือว่าไอ้แม่ค้าเนี่ย
ลูกค้าจ้า
โอ้ลูกค้าเตี่ย
อ่า
โอ้ลูกค้า
ค่ะก็สวยแต่
ลูกค้าก็สวยเถอะวะ
ค่ะ
แม่นสวยแล้วครับตื่นสวย
ค่ะ
ไม่ได้สั่งอะไรนี่
ตำป่าทะเลครับ
ตำปลาทะเล
ครับผม
อันนี้มีอย่างแน่นี่
ก็มีปูม
มีปูมีกุ้งมีหอย
ี มีหอย
มีสายบัว
มีสายบัว
ทั่วที่ทั่วแดน
พิเศษเส้นบะฮุงเนี่ย
จ้ะ
เส้นหมกหุงใน
อืม
เฮาเฮาเอาสามคุก
อันนี้ตำมันก็ตำปลานี่จักบาท
ปลาทะเล
ร้อยหนึ่งครับ
ตำ ตำปลาทะเลหนึ่งร้อยบาท
ร้อยจ้ะร้อยหนึ่งหนึ่งร้อย
อืม อ่ะตำเลยครับ
ถึก ถึกหักถึกหักน้ำตาลด้วยค่ะ
อืม ตึกหักน้ำตาล
เดี๋ยวแถมให้แล้วนะ
<laughs> พ่อค้าหมดแล้ว
พอข้ามหมดแล้ว
เอาสองโคกตัวนี้ แล้วก็
ครับผม
ฮะ
ธรรมดาโคกหนึ่งโอ้พี่เดียวนะน่าเกลียด
สั่งสั่งอย่างสั่งตำปลาเนี่ยสองโคก
ตำ จ้ะ
อู้
แล้วก็ตำธรรมดา
แต่โคกหนึ่งก็พอแห้งแล้ว
แต่คนหนึ่งแต่คน
เออ ลองลองเอ่ะ
เอากะให้ลูกคนละถาดเนาะอันนึงลูกอันนึงแม่
เต้
นี่ไง ลูกเหรอ
โคกเล็กโคกเล็กโคกเล็ก
ฟังแต่เสียงโคกกับหูเลย
อ่า
ยัวยัวยัวนานบ่ต้องซิมแซ่บแล้ว
เรียบร้อย
ครับผม
บ่มีซิม
เอาของพี่เดียไปเลย
ซิมคกแรก
ซิมโคกแรก
โคกสองเดียวแต่มัน
บอเฮาเฮากะเท่าใดคือเท่านั้นนะ
หนูจะเอาไปนุกเอาไป กินกับเขาไป
แน่บ่
ไอ้แม่น้ำแม่นึง หนูแม่นึง
โอ้
อ๋อ
แม่ถือตำสมเด้อ
จัดไป
ไปไก่สองไม้ไปเลย แถม
แถมด้วยนะ
ครับ
ซื้อตำส้มแถมปิ้งไก่
อ่าแถมจะหน่อยแถมคนอีก
เคยมีบ่ เคยมีบ่
เคยมีบ่ที่นี่ หาใส่บ่ได้แล้ว
ครับ
เส้นบกหุ่งกับหลายอยู่ได้แหละถ้ามามาบ่มีเส้น
อ่ะ มา เอาของเราต่อไป
ไป
ดูคก อืม อยากเผ็ดก็ใส่หลายๆ
แมน
โอ
กระแทบนัว้
อยากอยากแซ่
โอ้
ตวง
บก็
อันนี้อยากแซ่บก็แซ่บอันนี้ก็คือ
ใส่ละลาย
ผงนัว
อยากแซ่บก็ใส่หลายโอ้คนบ่ใส่หลายตัวนี้ไหม
ครับ
โอ้แสดงว่ามันฝีมืออยู่คนบ่ได้ใส่หลายนี่
พอดี แซ่บนัวแซ่บนัว
น้ำตาล ให้เบิ่งสูตรให้เบิ่งตำส้มเลยให้เบิ่งสูตรเลยนี่ ให้เบิ่งเขาบ่ตำมาเป็นเนาะบ่ถึงเนาะ
ตำส้มตำส้ม
โปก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  ใส่ลงไป
มีหยังให้ใส่ใส่ลงไปหมด
อืม
ลูกค้านี่ทั้งนั่งขานอนขาพุ่นเด้อ้
โอ แบบรอคิวนวลครับรอรอคิวโดน นอนถ่าเลย
ครับ
ลูกค้าคนนี้ ลูกค้าคนนี้ส่วนมากคนแถมยังเนี่ยแถมเบียร์เตี๋ย
แถมเบียร์
ฮะ ลูกค้าคนนี้แถมเบียร์อย่างเดียว
วี ไอ พี
โอ้ซื้อตำสมแถมเบียร์ก็มีแล้วครับพี่น้อง อยู่เมืองใดมีคือแบบนี้บ่ ส้มตำอนุชาฟ้าปิ้นเหรอ
ครับผม
ใส่ลงไปอันบ่มีบักขี้เคี้ยหน่อยเตี๋ย
เขียดเกี้ยน้อยบ่มีดอก
อืมหายากมั้ย
เยอะ
หายาก
มันหายาก
หายาก อ๋อซ้ำนี่ก็ซ้ำเนี่ย
มีบักเขียเกี้ยใหญ่ล่ะอยากมีบักเขียเกี้ยน้อย
อ๋ออ๋อใส่อันนี้ใส่มะกอกลงไป
มาก่อครับ
ใส่มะกอกใส่ไปหนึ่งลูก หมักขี้เคียใส่ไปประมาณ สิบกว่าลูกอ่า เติมไปนิดหน่อยน้ำปลานิดหน่อย
บ่หน่อยแล้ว
น้ำปลานิดหน่อยนะครับอืม อันนี้น้ำปลาร้า
น้ำนัว
สูตร อนุชาฟ้าปี้หนึ่งแล้วบ่
อนุชา
แม่นครับ
จะเสียบเลย ใส่ไปสองช้อน แค่นี้ครับสูตรเราฮะ
ผู้บ่าวก็อยู่ไกลโพดเขินอายตั้งเลย
โอ้ยเนาะ
อยู่ไกลหลายอาย
บ่อายเด้อ
ตัวแน่ก็บ่ได้เนาะ
ตั้งใจ
อนุชาฟ้าปิ้น
ซื้อไปเลยเลขละสองใบ
อยู่ไกลอยู่ไกลตัวใดนะครับเด้อนะครับอยู่ป่าอยู่โคกโทรหาเราเราก็ไปคือเก่า แม่นบ่ครับ
ครับ
ส้มตำอนุชาฟ้าปิ้น อยากกินก็โทรหาได้นะครับเด้อนะครับเบอร์โทรเรา ฮะ
เป็นตะแสบ
เบิ่งเบิ่ง
มันเป็นตะยาน
เติมไปมะนาวอีก
มะนาวเขามากินเยอะ
มะนาวไม่เยอะใช่ไหม
แม่น
ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ
ใช่ลูกพูดตามสม
อืมเราก็บ่เปิดหน้าเปิดตาให้เนาะ
บอ
อืม
บ่ค่ะช่วงโควิดต้องปิด
เดี๋ยวเขาสิว่า
อืม
น้ำลายไหล
สกปรก
อืมไม่ได้ว่าน้ำลายผงมั้
เนี่ย
น้ำลายแตกเว้ย น้ำลายฟงดวกดวก
อืม เดี๋ยวตำแล้วสิเปิดในเบิ่งดอก
ติ
อืม
ติได้เด้อค่ะ
อืมตีได้มั้
แมนแสบบ่แสบก็ติได้
น้ำลายฟงน้ำน้ำลายฟงเลย แซ่บด้วยครับน้ำลายสอเลยนี่
อันนี้ก็กลืนไว้อยู่นี่ล่ะนี่
มาเนี่ยโอ
นี่
้
ทำลายเฮียนี่กลืนไว้อยู่นี่
นี่นะครับด้วยนะครับ เบิ้งแต่ถาดก็หูแล้วครับเบิ้งถาด
ถาดประจำค่ะ
อืม
ประจำตระกูล
ครับ
กินถาดอื่นบ่แสบซ้ำถาดนี่ค่ะสีชมพูอองตอง
อืม อันถาดเอาถาดมาใส่นี่คือบังคับให้ว่าค่าใส่ให้ละลายมันบ่
บ่จ้า มันเป็นเคล็ดของเขาค่ะ
เป็นเคสของเขาเตี๋ย
ใส่จานก็ใส่บ่ได้ค่ะ
ใส่จานบ่ได้เพราะมันหลายโพด
บ่
ให้หลายคักบ่ได้เบิ่งเอา
ถ้าบ่แซ่บนี่ก็บ่ได้ค่ะโอ้ถ้าบ่เผ็ดนี่ก็บ่ได้ค่ะบ่แซ่บ
นั่นบ่
ต้องจัดจ้าดจักหน่อย
ต้องจัดจ้าน
จ้ะ
ถ้าบ่แซ่บ
เอาบ่แซ่บยินดีขึ้นเงินค่ะ
ถ้าบ่แซ่บยินดีตำให้อีกหนึ่งครก
เอา
ธรรมดา
ธรรมดา
ค่ะ
ธรรมดาอีกหนึ่งครก ธรรมดาเนี่ยใส่พริกจากจากหน่วยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วแต่มัก
โอ้ธรรมดา ใส่พริก หก มังหันพิเศษตำกำมังนึงพุ่นนะ น้ำตาลไปอีกนิดนึงครับ น้ำตาล ครึ่งช้อน แซ่บเพื่อเก่า
แล้วเอา
โอ้ย ดูดมือรวยๆ <laughs> ดูดมือ
ใจดูหนังมาดูดมือเอามือจับ
โอ้ดูดมือรวยๆ
โดนมือละเซตดาก
เอ
ของ
บ่เสร็จ
อ
แท้
เด้อ
บอหมายถึงว่าเด็กน้อยตะกี้
อันเดียว
เป็นไงการันตีคือเก่าบ่
คือออกรสชาติเก่า
ออกรสชาติเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
อืม
รสไหนรสนั่น อันนะครับผม การันตี แซ่บอร่อย โอ้ ผู้กินก็กินท่า การันตีได้เด้อครับผม ส้มตำอนุชาฟ้าปิ้น ไม่มีเปลี่ยนแปลงรสชาติ
กินแล้วต้องดูดมือแต่บ่ดูดมือบ่แซ่บ
แม่นบ่
แม่ แต่ก็บ่เห็น
อ่ะนะครับผมคนไหนที่จะ ลองส้มตำอยากกินส้มตำของอนุชาฟ้าปิ้นนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ หก แปด สี่ สาม อยู่ไฮอยู่นาอยู่ทงอยู่ป่าอยู่สวนโทรไปได้นะครับ
ดีแต่ว่า